สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาบุญทศ เรียนสาขาพืชศาสตร์วทว1นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาจัดทำการตัดกิ่งไม้นะคะ ในรายวิชาเครื่องจักรกลการเกษตรและการจัดการน้ำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ ค่ะ ชื่ออุปกรณ์นะคะ คือมีดพร้านะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Big Knife นะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ โดยลักษณะมีดนะคะ จะมีความหนาอยู่ที่ปลายนะคะ เพื่อใช้ในการตัดหรือฟันไม้นะคะ เพราะว่ามันจะทิ้งน้ำหนักมาตรงปลายมีดนะคะ วิธีการตัดนะคะ เราจะทิ้งน้ำหนัก ลงที่ปลายมีดนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ควรเช็คมีดก่อนนำมาใช้งานนะคะ หรือบางครั้งคนที่มีทักษะไม่คล่องนะคะ อาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ค่ะ ค่ะวิธีการเก็บรักษานะคะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วควรเช็คสภาพมีดนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นก็ชโลมน้ำมันเพื่อป้องกันการเกิดสนิมค่ะ